ตัวเองทั้งคืน
มีเซอร์ไพรส์จริงๆอะค่ะ
เดี๋ยวครูนิวร้องปุ๊บเสียงปรบมือดังๆเลยนะคะเดี๋ยวเขาเขิน
แซวเล่นแซวเล่น
มานานมานานแสนนาน
ครูนิว
อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้
ไม่เห็นร้องเลย
ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้
ใครร้องอ่ะ
อฝัน
เอาหันหน้า
กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา
โดนหลอก
เป็นเพื่อนตลอดเวลา
โอ้โห เสียงปรบมือหน่อยจ้ะ หัวใจเต็มทนเฝ้าเลี้ยวหาใคร สักคนจวบจนมาพบพี่ ยา แรกเจอก็คิดถึง ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน
เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เฝ้าเจ็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวาน
ครับ
มาก
เสียงปรบมือนะคะ
โอ้โหน้องเบนซ์ขอบคุณมากเลย
ๆตื่นเต้นมากครับพี่
ตื่นเต้นอะไรเมื่อกี้ร้องไปแล้ว10 เพลงไปแล้วรวด
เอาเมื่อกี้ร้องคนเดียวไง
เมื่อกี้ร้องคนเดียว
แต่ตอนนี้มาร้องกับน้องต้นข้าวนี่กำลังโด่งดังชื่อเสียงมาก
ครับ
แล้วก็
โอ
อาจ้จะต่ำไปสักนิดนึงนะ
ค่ะ
ขอประทานอภัยน้องด้วย
อ๋อ
พี่เบนซ์เขาเนี่ยพี่เบนซ์เนี่ยเขาเป็นลูกของพี่ต้อมเสรี
ค่ะ
ครับ
รุ่งสว่างลูกชายร้องเพลงเก่งมากผมกับเบนซ์เนี่ยเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วนะเบนซ์นะสมัยเบนซ์เป็นวัยรุ่นอยู่เลย
ครับผม เจอกันตลอด
เจอกันตลอดผมอยู่พนมทวนนะต้นข้าวตอนนั้นนะที่ครูเล่าให้ฟังอ่ะที่ฉลองถ้วยพระราชทานวงดนตรีลูกทุ่งพนมทวนก็ไปชวนพี่เบนซ์กับคุณพ่อ
ค่ะ อืม
ไปเล่นวัดไร่ขิง
ก็มาช่วยร้องเพลงใช่ไปเล่นวัดไร่ขิง
ไปเจอกันบ่อย
ไปเจอกันบ่อยแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักวันนี้ได้มาเจอไม่ได้เจอพี่เบนซ์ไป10 ปีแล้วนะ
10 ปีแล้วเหรอคะ
โอ้โหครับผม
เจอ10 ปีแล้ว
หนูยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด พี่เบนซ์ก็ยังรอเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็พี่เบนซ์ร้องเพลงเก่งมากผมบอกต้นข้าวตลอดนะว่าต้นข้าวถ้าจะดูการใช้ลูกคอลูกเอื้อนของใครสักคนเนี่ย
หนูเป็น FC
ต้องดูพี่เบนซ์เลย
พี่เบนซ์ใช่ใช่
ขอบพระคุณมาก
ต้อง
เพลง
มาก
ดูพี่เบนซ์
ไงเนี่ยค่ะสวยจนล้นใช่ไหมคะ
พี่เบนซ์ร้องให้ฟังหน่อยดิ
หนูแบบเป็น FC
พี่เบนซ์ร้องให้ฟังหน่อย
สักนิดนึง
สวยจนล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานินสวยทั้งตัวทุนหัวสวยไปทั้งสิ้นดุจดังหงส์ลงดินมาอวดชมชินให้คนคลั่งไคล้
เสียงตบมือพี่เบนซ์หน่อยคร
เสียงปรบมือจ้า
ับสุดยอด
โอ้ขอบพระคุณมาก
แล้วตอนเข้าเราคุยกันนะเพลงเนี้ย
หนูชอบมากเพลงนี้ว่าหนูอยากร้องแต่คุณนิวแบบยังลังเลอยู่เพราะว่ากลัวแบบ
ต้องให้ศึกษาพี่เบน
สู้พี่เบนซ์ไม่ได้
โอ้ย
เยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
หนูร้องไปเลยลูกสวยจนล้น
อ๋อ
ๆ
ค่ะชอบมากเลย
นะ เดี๋ยวต้องร้องนะพี่เบนบอกโอเคแล้ว
ขึ้นยังไงนะคะพี่เบนซ์สอน
สวยจนล้น เอาคีย์หนูอะ
สวยจะล้น
ต้นข้าวต้องคีย์ต่ำกว่านี้สูงปะ
สวยสวยจะล้นไปค้นเอามาจากไหนแม่ฉันสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นละธานี เอาเก็บไว้ก่อนค่ะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่เบนสอนไป
รอหนูร้องเป็นก่อนค่อยมาร้อง
เดี๋ยวให้พี่เบนสอน
อายเขานะคะ
โอเควันนี้ขอบพระคุณครูทิวด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่เบนซ์
แล้วก็น้องต้นข้าว
มากครับ
มากค่ะขอบคุณ
ด้วยขอให้
ครับ
มากเลย
ดังๆตลอดไป
โอ้เป็นเกียรติมากได้ร้องคู่กับพี่เบนซ์
อ่ะเดี๋ยวพบกับน้องต้นข้าวต่อ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ
วันนั้น พี่เบนซ์วันนั้นเพิ่งไปเจอหัวหน้าพี่เบนซ์มาไปร้องกับพี่แจ็คมา
หัวหน้าแจ็คธนพล
พี่แจ็คธนพล
วันนี้ก็มาร้องกับพี่เบนซ์บ้าง
หัวหน้าหาไปหลายงานเลยเนี่ย
หลายงานเลยโอเค
นะเอาไว้เดี๋ยวเจอกันครับอ่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือ
สนุกสนานกับน้อง
ขอบพระคุณ
พี่เบนซ์
ต้นข้าวต่อ
พี่เบนซ์มากเสียงปรบมือหน่อยจ้า
น่ารักมาก
น่ารักจริงค่ะพี่เบนซ์
ผมบอกต้นข้าวว่าต้นข้าวถ้าเราจะดูใครร้องเพลงที่เป็นแบบคนที่เก่งๆแล้วก็แบบเป็นคนที่มีลูกคอละเอียดนะเนาะต้นข้าวนะที่เราคุยกันนะ
ใช่ใช่ค่ะบอกบ่อย
บอกว่าให้ดูพี่เบนซ์พี่เบนซ์รุ่งสว่างว่าพี่เบนซ์ร้องเพลงเก่งมากนะครับ เดี๋ยวดูก่อน
ดูอะไรคะ
ดูว่ามีใครส่ง SMS มาหรือเปล่า
นี่ แล้วมาดูอะไรกลางเวทีนะคะ
ไม่ใช่ดูว่าเพลงอะไร
อ๋อดูสคริปต์
อ้าวเดี๋ยวพบกับต้นข้าวต่อนะสัก 2-3 บทเพลงแล้วกันนะครับเชิญครับ
ค่ะ รอบนี้เดี๋ยวเดินแล้วรับรางวัลไปด้วยเหมือนสัญญาณไมค์มันไม่ถึงนะคะว่าแม่ สาว AM โบกมือโบกไม้โยกไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่น้องทีแล้วก็น้องทีมากๆเลย คุณพ่อพ่อแม่หลับกันหรือยังคะ ยังไม่หลับมีพลังเยอะไหมจ๊ะ พร้อมใช้เสียงหรือยัง สาวนาสั่งแฟนค่ะ มาด้านหน้าไหมคะหนูมองไม่เห็น ช่วยร้องหน่อย สวยงาม ขอบคุณค่ะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ดวงหน้าจะได้ ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกิดแล้วพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ อย่า สวยเกิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวน้องมาจ้ะแม่
อากาศหนาวไหมคะ
พี่จ๋าหนาวไหม
เสียงไม่มีนะคะ
จริงๆแล้วต้องเปลี่ยนนะคะ
ต้นข้าวเขาเป็นคนเปลี่ยนเป็นอะไร
พี่จ๋าร้อนไหม
ร้อนไหม
ร้อนไหม
ร้อนไหมจ๊ะ
ร้อนไหมน้องร้อนแล้ว
ข้างหลังข้างหลังไหนโบกมือให้ผมเห็นหน่อยข้างหลังข้างหลังจ๋าโอ้โหยังอยู่
โอ้ยังไม่หลับยังไม่หลับนะคะ ยังอยู่ยังอยู่
อะไรนะครับ เดินเข้ามาใกล้ๆหน่อยผมเดินหรือต้นข้าวเดิน
คุณนิว
เอาต้นข้าวเดินเข้ามาใกล้ๆ
มีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
เล่าดิ
เนี่ยคุณนิวมาอยู่ใกล้ๆเลยค่ะ
อะไรให้ผมเหรอ
นี่
จริงเหรอ
เสียงปรบมือหน่อยจ้าโห
ขอบคุณครับ พวงแรกในชีวิตเลยเนี่ย ย่าอยู่ไหนวะย่านี อยู่ไหน ย่านีอยู่ไหนเนี่ย ย่านี อันนี้ ส่วนตัวนะครับ โอเคไหม
ตัวเป็นทิพย์
อ้าวคุณนิวได้พวงมาลัยแล้วเข้ากระเป๋าคุณนิวเหรอคะ
ไม่ก็บอกย่าแล้ว
ไม่ก็เข้ากระเป๋าคุณนิวใช่ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ทีของหนูไม่เห็นเข้ากระเป๋าหนูเลย
เอาก็ไม่รู้ ไปเคลียร์กับย่าเอาเองอันนี้ของหนูเอาเสียงตบมือหน่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้แม่วุ้นปะเนี่ย โอ้น่ารักมาก เสียงตบมือให้แม่วุ้นหน่อยได้ไหมชาวพิษณุโลก
ค่ะ
นะเป็นกำลังใจให้น้องมาตลอดเดี๋ยวต้นข้าวเนาะ ใครเรียกนักหนาวะ หันไม่ถูกแล้วเนี่ย จ๋า
โห
คุณพ่อเรียกผมเหรอครับ
คนดังเลย
คุณพ่อเดี๋ยวแป๊บนะผมขอประกาศก่อนต้นข้าว
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ผมเปิดดูสื่อโซเชียล
ค่ะ
ถ้าไม่โดนด่างานหน้าย่าซื้อสูตรให้ด้วยนะ โอเคป่ะเนี่ยย่านีอยู่ไหนวะ
โอ้โหเดี๋ยวหนูใช้แอดหลุมได้เอง
ย่านีซื้อสูตรด้วย เดี๋ยวขึ้นกับก๊อฟเดี๋ยวให้ก๊อฟขึ้นด้วย
โอ้ซื้อสูตรให้พ่อด้วยนะคะ
ซื้อสูตรให้ก๊อฟด้วย ต้นข้าวครูถามหน่อย
พ่อคงจะรอด ค่ะ
ถ้าต้นข้าวดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงต้นข้าวจะไปจากครูไหม
ไปตั้งแต่เปียงแรกแล้วค่ะ มุกเนี้ยเคยเล่นแล้วจำได้ไหมคะที่เล่นกับพ่อแขก
เราต้องเล่นเหมือนเดิมหมดแหละ
ใช่เพราะเราคิดไม่ได้แล้ว
เพราะเราคิดไม่ทันแล้ว
คิดไม่ทันแล้วใช่
โอเคก็สนุกสนานกันเนาะ
ค่ะ
ครับเอ้าน้องที
โอ้ น้องที
ให้ใครให้ครูเหรอลูกให้ครูนิว
เมื่อกี้หนูได้แล้วจากน้องที
ต้อง ครับนี่ดิ
อ๋อค่ะ
อันนี้ให้ผมแล้วแบงค์พันให้ใครแบงค์พัน แบงค์ร้อยให้ผมแบงค์พันให้ใคร
สุโขทัยลูก
สุโขทัยโอ
โอ้้ยไกลมากๆขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณพ่อคุณนิวได้แบงค์อะไรนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ แบงค์ร้อย
แบงค์เหรอหนูได้แบงค์พัน
เออ กูว่าแล้ว
อย่าให้ได้ขิงเลยค่ะขอขิงหน่อยนะคะโอ้โห
ครับ อันนี้พับให้คุณพ่อคุณลุงพับไว้
คุณพ่อพับแบบทำไมคะ
นี่ ดูคุณพ่อพับเหลือแค่นี้ ดูนี่ดูนี่
แทบมองไม่เห็นอ่ะ
เขาจะให้ต้นข้าวเก็บไว้ไง
ครูก็อย่าไปโชว์ที่เขาอุตส่าห์พับขนาดนี้แล้วโอ้เอ้ย
เออไม่โชว์นี่เก็บ เออ อันนี้เอาแบงค์พันมานี่แบงค์พันมานี่แบงค์พันมานี่
ทำไมอะคะ
สุปิยาได้แบงค์สีเทา
ค่ะ
แบงค์ร้อย
เพราะมันก็เหมาะสมแล
อ๋อ้
ว
จ๋า อันนี้ให้ใครครับ เอาให้คุณครูให้ผมเหรอครับครับ
อ๋อกินด้วยได้ไหมคะ
ไส้อั่วมาจากลำพูนนี่มาจากลำพูนเหรอครับ
มี
โอ้เสียงตบมือให้สาวลำพูนหน่อยจ้า มาอะไร
ขอบคุณค่ะ
รักน้องต้นข้าวมากขอบคุณครับ
พูดภาษาอะไรนะคะภาษาเหนือใช่ไหมคะ บอกว่ารักน้องต้นข้าวมากอย่างนี้ได้ไหมคะ
ขนาดเจ้า
โอ
น่ารัก้อ่ะ
น่ารักจัง ขอบคุณครับ
สาวเหนือน่ารักนะคะคุณนิว
นี่มาแล้วแบงค์พันอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อค่ะ
ลูกสาวอู้เหนือจัด
แบงค์พันไม่เคยถึงเราเลย
อีกแล้ว อันนี้คุณพ่อพับให้หนูไหมคะ
เออ
ให้หนูแต่ไม่พับให้หนู
ไม่พับไม่พับนะขอบพระคุณครับ
อ๋อไม่พับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูพับเอง
กราบเรียนไปยังแฟนเพลงนะครับว่า
ค่ะ
สังคมสมัยนี้ เราต้องมีมาตรฐานเดียวกันนะครับถ้าแบงค์พันก็แบงค์พันทั้งหมดนะครับ
มันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวมาสนุกอะไรนะ
แต่หนูว่าดีนะคะ
ดีไหม
ก็ครูนิวมาขึ้นคู่กับหนูหนูรู้สึกว่าหนูแบบได้พูดน้อยลงได้โฟกัสกับการร้องเพลงมากขึ้น
จริงเหรอ
จริงแต่วันนี้ไม่มีเอียนะคะหนูก็เลยแบบ
นี่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเด็กอายุ
ฟังเสียงตัวเองได้ไม่แบบ
14 ปีมายืนร้องเพลงให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงฟังโดยที่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยแต่ได้ยินจากเสียงลำโพงซึ่งมันจะดีเลย์สะท้อนกันไปสะท้อนกันมา
ใช่ค่ะ
เขา ทำของเขาได้ด้วยธรรมชาติของเขาเองผมไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นความสามารถของเขาเองเสียงตบมือให้ลูกศิษย์ผมหน่อยได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
จริงๆเมื่อก่อนนะหนูก็ไม่ต้องใช้เอียตอนที่แบบยังไม่ดังเดี๋ยวพ่อแม่เขาจะแบบ
เอาตอนนี้ดังแล้วเหรอ
ยัง
ยังเนี่ย
ไม่ก็มีคนรู้จักขึ้นมานิดนึง
เวลานั่งในรถตู้ย่าเขาก็จะบอกว่าต้นข้าวคุณครู
ค่ะ
ยานีนะเขาจะบอกว่า เราดังไม่ถึงเท่าไหร่หรอกลูกวันหนึ่งเนี่ยคนที่เขารักเราเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีนักร้องคนอื่นมาเขาก็ไปชมคนอื่นคือนักร้องเก่งๆเยอะเพราะฉะนั้นเราจะเลิกดังวันไหนไม่รู้จริงๆนะครับ ไม่มีใครตอบได้เลยนะต้นข้าวว่าเราจะดังถึงวันไหน
ค่ะ
ฉะนั้นคนที่บอกว่าต้นข้าวออกงานเยอะๆๆๆผมถามว่า เมื่อก่อนเขาได้ตังค์วันละ200 300วันนี้ถ้าเขามีโอกาสถ้าเขาไม่เก็บหอมรอมริบไม่ออกงาน วันหนึ่งเขาจะเอาตังค์ที่ไหนเรียนหนังสือ ถูกไหม ถูกไหมครับ
ไม่ไม่ย่าบอกว่า ถ้าวันหนึ่งไม่ดังแล้วร้องเพลงไม่ได้เงินแบบนี้แล้วก็แค่กลับไปเปิดหมวก
เออ อืม นี่คือความคิดยากจริงๆนะ
เพราะว่าเราเป็นนักร้องเปิดหมวกอยู่ทุกวันนี้เราก็ยังเป็นนักร้องเปิดหมวก
ใช่ ผมบอกต้นข้าวว่าต้นข้าวอย่าคิดว่าความดังมันจะทำให้เราแบบ คิดว่าเราดังไม่ใช่เราต้องเป็นต้นข้าวคนเดิมคือจะบอกกันอยู่เสมอย่าจะบอกเสมอย่าบอกว่าครูถ้าเราไม่ดังก็แค่ไปเปิดหมวกแค่นั้นเองทุกวันนี้ชีวิตเราก็ดีขึ้นมาแล้วต้นข้าวมีวันนี้ได้เพราะเขาคนนี้ครับย่านีเสียงตบมือให้ย่านีหน่อยได้ไหม
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องความดังนึกถึงคุณครูอาจารย์สลาคุณครูสลาที่อยู่ในรายการคุณครูสลาบอกว่าถ้าวันหนึ่งดังแล้ว
เออ เออครูสลาบอกว่า อืม
จงตั้งสติแล้วก็ตั้งรับกับความสำเร็จให้ทันนะคะทุกวันนี้